โอ้โหดูพี่ดาวของเรานะครับดูพี่ดาวโอ้ เจออะไรครับเจออะไรโอ้เจอขนุนนะครับเจอขนุน ขโมยขนุนคุณ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่องพังพี่ดาวนะครับผม ก็สวัสดีแม่ เอฟ ซี นะครับผมก็เป็นบรรยากาศในช่วงบ่ายนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาก็ห้าโมงเย็นนะครับผม ก็บรรยากาศในหมู่บ้านนะครับสถานที่ทำงานของเรานะครับผมโหวันนี้ดูนะครับแม่แม่ ดูเด็กๆนะครับเด็กๆดูนะครับ เดินตามตูดพังพี่ดาวเยอะมากๆเลยนะครับผม เดินตามตูดพังพี่ดาวนะครับผมโหนี่ก็แม่ควานนะครับของเรานะครับกับน้องฟิวนะครับผม นี่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศนะครับผม สถานที่เราทำงานนะครับผมเราก็ ตอนเย็นเด็กๆก็เยอะนะครับผมเด็กๆเยอะนะครับผม แต่ที่เด็กๆที่นี่นะครับผมเขายังไม่เปิดเรียนนะครับแม่ๆนี่นะครับผม โอ้ดูนะครับพี่ดาวของเราได้ ทิปด้วยนะครับได้ทิปด้วยนะครับผม นี่ก็จะ รอดท้องนะครับผมเป็นความเชื่อ ของ ชาวบ้านนะครับผม คือการรอดท้องช้างนะครับผมเด็กๆลูกๆหลานๆนะครับผม จะเลี้ยงง่ายนะครับผมนี่นะครับผม นี่ก็ กำลังจะทำพิธีลอดท้องช้างนะครับผมลอดท้องช้างนะครับผม โอ้ดูเด็กๆนะครับผมคือไม่กลัวเลยนะครับไม่กลัวพังพี่ดาวเลยนะครับผมคือพี่ดาวนี่ใจดีมากๆเลยนะครับผม ใจดีมากๆเลยนะครับ เด็กๆนี้เข้าใกล้ได้นะครับเข้าใกล้ได้ นี่ครับผมพิธีการลอดท้องช้างนะครับผมคือลอดสามรอบนะครับผม สถานที่ทำงานของเรานะครับผม พี่ดาวของเราก็ได้กินตลอดทางนะครับผมก็มีทั้ง กล้วยมีทั้งอ้อยนะครับผมคือเราอยู่ที่ป่าอ้อยนี่คืออ้อยเยอะมากๆนะครับผม อ้อยเยอะมากๆเลยนะครับผม ดูจากพุงพี่ดาวนะครับดูอยู่ดู ดูยืนนะครับยืนนี้คือพุงออกมาเลยนะครับผม เห็นได้ชัดเลยนะครับ <laughs> คือเด็กกลัวนะครับนี่นะครับ กลัว คุณแม่จะพารอดท้องช้างนะครับ แต่เด็กกลัวนะครับ กลัว นี่ก็เป็นพิธีการรอดท้องช้าง แล้วก็เราก็ขายวัตถุมงคลนะครับผม เด็กๆคือดีใจมากๆเลยนะครับแม่ๆเด็กๆคือดีใจมากๆ คือนานๆเขาจะเห็นช้าง หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับผม นานๆปีหนึ่งเราจะมาครั้งหนึ่งนะครับผม คือเด็กๆก็ดีใจนะครับผม คือ ไม่ต้องได้ไปเที่ยวสวนสัตว์นะครับผม คือมี ช้างมาทัวร์ตามหมู่บ้านให้เด็กๆได้ดูด้วยนะครับ เด็กๆคือดีใจนะครับผม ชาวบ้านก็ดีใจนะครับ ดีใจที่เห็นช้างนะครับ เดิน เข้าหมู่บ้านนะครับ คือดีใจมากๆนะครับ นี่ครับผมก็เป็นพิธีกรรมรอดท้องช้างนะครับผม สะเดาะเคราะห์นะครับผม
ปัญหารู้ไปรอดอ่ะพ่อ
รอดท้องเสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะเดินรอบหมู่บ้าน กันนะครับผม เดี๋ยวเราเดินรอบหมู่บ้านเสร็จนะครับ เราก็จะออกไปพักนะครับผม คือเราออกมาตอนประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ บ่ายสี่โมงนะครับผม พี่ดาวของเราก็ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราตามพังพี่ดาวไปนะครับผม โอ้โห ดูพี่ดาวของเรานะครับ ดูพี่ดาว โอ้โห เจออะไรครับ เจออะไร โอ้ เจอขนุนนะครับ เจอขนุน ขโมยขนุนคุณยายนะครับ คือเห็นขนุนนะครับ โอ้ ของโปรดนะครับ ของโปรดนะครับ โอ้ ได้กินขนุนดูลูกขนุนนะครับแม่แม่อาหารโปรดของพังพี่ดาวนะครับผม โอ้ เห็นขนุนไม่ได้นะครับ พังพี่ดาว คือขนุนนี่หอมมากนะครับ ขนุน พี่ดาวบอกขนุนยั่วใจนะครับ ก็เลยอดใจไม่ไหวนะครับ อดใจไม่ไหว คือเห็นขนุนนะครับผม พี่ดาวของเรานะครับผม โอ้ยดูเด็กๆนะครับ แทบจะเดินชิดตัวพังพี่ดาวเลยนะครับผม คือเดินใกล้มากนะครับ เดินใกล้มากนะครับผม เด็กๆ คือไม่กลัวนะครับ ไม่กลัว พี่ดาวของเรานี่ก็ไม่สนใจอะไรนะครับผม คือถ้ามีของกินนะครับ มีของกินนี้ คือกินได้ตลอดนะครับ ถ้ามีของกิน ขอแค่มีของกินนะครับ คือ สั่งให้ทำอะไรก็ทำหมดนะครับผม พังพี่ดาวนะครับ ดูนะครับผม นู่นทีมงานของเรานะครับ ปั่นจักรยานไปนู่นแล้วนะครับผม
เฮ้ยมันจะไปทางโรงเรียนบอกวะ แต่ว่ามันไปทางโรงเรียน
เดี๋ยวเราไปรอพังพี่ดาวด้านหน้ากันนะครับผม นี่นะครับพี่ดาวของเราก็เดินมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันนะครับผม ก็ได้เวลาพักแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปหาแม่ควานนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับแม่ควานวันนี้หมานไหม
ตอนนี้โคตรมีแต่เด็กหน่อยเด็กหน่อยหลายโคตร
<laughs> มีมีแต่เด็กๆครับผมมีแต่
นี่ลูกค้า
เอฟ ซี นะครับดู เอฟ ซี นะครับโอ้ยเดินตามพี่ดาวนะครับผม เยอะมากๆเลยนะครับผม
ลูกค้าหลายแห้งมือนี้ลูกค้าเด็กน้อย
วันนี้มีแต่เด็กๆนะครับผมมีแต่เด็กๆนะครับแม่
เอฟซีตัวเล็ก
เอฟซีตัวเล็ก
ๆแต่เด็กๆนะครับผม
โอ้หน่อยเด้อมันอ้วนอยู่ด้วยนั่น
วันนี้สถานที่ทำงานของเรานะครับคือจะวุ่นวายนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเด็กๆนะครับ เด็กๆนี่โอ้ ตามตูดพี่ดาวไม่ ถอยเลยนะครับผมคือวิ่งตามตั้งแต่เข้าหมู่บ้านจนท้ายหมู่บ้านนะครับผม พี่ดาวของเราก็จะเดินไปขึ้นรถนะครับผมดูแม่ควรของเรานี้ เห็นลูกชิ้นแล้วนะครับผม ซื้อลูกชิ้นนะครับผม ดูเด็กๆนะครับ เด็กๆนี่ตามไม่เลิกเลยนะครับผม สงสัยจะตามไปส่งพังพี่ดาวขึ้นรถนะครับผม โอ้ดูเด็กๆนะครับมาส่งพี่ดาวถึงรถเลยนะครับผม เด็กๆมาส่งพังพี่ดาวถึงรถเลยนะครับวันนี้ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมเข้ามากด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับ ช่องพังพี่ดาวนะครับผมสำหรับวันนี้ควรโจ้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ